การสวัสดีผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์ลิ้นพัน กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer TV นั่นเอง อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ กับ map Roblox ใหม่กันอีกแล้ว วันนี้มาแนะนำ map กันอีกแล้วนะครับ ก็ map ที่มีชื่อว่า Anime Power Simulator นะ Simulator คุณผู้ชมก็แบบรู้แล้วคือแบบแนวประมาณไหนนะครับ มีมอนอยู่ข้างหลังเราอะไรประมาณนี้ อ่ะ นั่นแหละฮะ อย่างนั้นแหละ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง nerogamer เลยนะครับ นะ เนี่ย ก็เล่นประมาณเนี้ย มีตัวละครไปตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย เอ้ย มีมีมี ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
อุ้ยอุ้ยตายเลย
ปุ๊ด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 อีเสียง เสียงเอฟเฟกต์มันปุ๊ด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 อะ
พี่เชคพี่เชคคิดว่าตัวพี่เชคมันชื่ออะไรพี่
อ๋อ นา อะไรนะ นากิรุเหรอ นากิรุอืม
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ไง
แล้วตัวกันไอ้เอาเอามีกราวกราวสแมช
เออมีกาวกาวสแมัชด้วย
เก่าเก่า
ต่อยพื้น เออ แล้วยังไงอ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชม
เออ
มันมี มันมีโค้ดด้วยเว้ย โค้ด release ข้างหน้าเกม คุณผู้ชมอย่าลืมมาใส่นะ <coughs> โอ้ยไอ เนี่ย ใส่ตรงนี้ได้เลยครับ release มันจะได้เท่าไหร่ ได้สองร้อยห้าสิบเยนเหรอ ไหนดูดิว่าเราเอาไปสุ่มได้ไหม ทำไมไม่มีหาอะไรเลยวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่รูป
เดี๋ยว
แค่รูปดาวขึ้นมา
อ๋อกดแซดสุ่มไปกดแซดสุ่ม
เอากด แซดได้เลยเหรอ
ใช่พี่ใช่
อ๋อนี่ไง โอ้โห
นากีรู้
แม่งกดรู้เลยว่าได้ตัวอะไรอ่ะ
ถ้าขึ้นสีก็รู้ไม่ได้ตัวอะไรเลย
เออ เนี่ย นะ นากิรุไงนะ ได้นากิรุได้ไงนะ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวเดิมอ่ะเออ
สมากลัว
สาม
สมากลัว
กด <laughs> ไอ้ยี่กดสามตัวได้นากิรุสามตัวเลย
เจ๊ ผมมีสมากลัวสามตัว
<laughs> มีมีนากิรุสามตัวว่ะ เอาเหลือง
ไปเลยสมากลัว
ชื่อมันโคตรกาวเลยอะไรวะ
ไอ้สมากลัวผมมีไอ้นี่ด้วยไม่เช็คมันมีมงกุฎ คืออะไรอ่ะ
โอ้ เอาบัฟเหรอ
สมากลัว
ชื่อแม่งฮาว่ะ
กาวสเมสเออ
เฮ้ย มันมี mini boss ด้วยเว้ย นี่ไง เพน
เพน
คิลเลอร์ไหมชื่ออะไร ชื่อซัฟเฟอร์เว้ย
ซัฟเฟอร์
<laughs>
มันแปลว่าอะไรนะพี่นุ่มนิ่มเหรอ
หนุ่มนิ่ม เฮ้ยทำไมตัวตัวบอสมันไม่มันมันพวกสตองมันชื่อไม่เหมือนกับของเราวะนัมมุนัมลุ
นามลู
นัมลุ อันนี้อะไรอะ
เอ้ย
สมากัวไอ้เหี้ยเนี่ยมันสมากัวมันชื่อเดียวกันนะทำไมชื่อนี่มันไม่เหมือนกัน
ต้องมากลัว
<laughs> ชื่อไม่อย่างจี้เลยสมากัว
เออ
เอฟเฟกต์ต่อยไม่มีด้วยนะ
มันจะแบบซากุไร
เสียงเอฟเฟกต์
จะอะไรก็ได้นะ มากลัว
ชื่อไม่ว่ามันมันมันคุ้นๆน่ะมันมันอะไรอะมันคุ้นๆน่ะ เหมือนพวกเหมือนชื่อเหมือนพวกตลกเอาไปเล่นมุกกันน่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
เออ สมากัว
เออ
สมากัวที่เป็นเพื่อนสมูกืออะไรกันนี่ไงอะไร <laughs> ที่พวกมันชอบทำเล่นมุกกันน่ะ สมิกิซานโมโกโกกากนี่อะไรนะจำไม่ได้
อ๋อ ไอ้แจ็ค
เออใช่ไหมที่มันมันพูดแบบ พูดอะไรก็พูดอ่ะ <laughs> อยากพูดอะไรก็พูดอ่ะ
พูดไปเรื่อย
อืม
อ่าโอ้
โอ้ได้สองพันว่ะเราต้องไปสุ่มแล้วแหละ
<laughs> ไปพี่ผมจะไปเอาอัตมากลัวอีกสามตัว
โอ้ตาย นากิรุ จัดไป เป็นอะไรกับไอ้นากิรุวะจริง เปิดจนตังค์หมดก็ยังได้ตัวเดิมใช่ไหมฮัลโหล เฮ้ย เอาวะ สมากัว <laughs> ฮัลโหลแลสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ออกเลยเหรอ
เอออะไรวะ มันยากขนาดเลยเหรอ
เลทมันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหจริงๆอะเนี่ย สมากลัวจะรัวๆเลยคราวเนี้ย
เฮ้ย
สมาไม่ต้องกลัวตอนเนี้ยกูกลัวเลยกูเริ่มกลัวละเริ่มกลัวเลทตู้ละจริง บ้าบอคอหอยพอกมาก นากิรุเฮ้ยแล้วว่ะน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยดาวไม่เปลี่ยนเสียซูคาเนะเว้ย
เปลี่ยน เฮ้ยดาวเปลี่ยนสีไปสู้คันนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่เช็ค พี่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 เช็คเห็นพี่เช็คเห็นมันสีฟ้าปะ
ซูคาเนะ อ่ะเออ
ทำมาจากเกลือ
ฮะ
ตู้นั้นทำมาจากเกลือนะพี่
เออว่ะใช่ใช่จริง ไม่แล้วมันเกลือขนาดนี้หรอกอือ
อืมดาวไม่เปลี่ยนสี
แม่งซูคาเนะแม่งมาตัวเดียวเลยอะ เฮ้ย rate ตัวอื่นไหนดูดิมันเท่าไหร่อ่ะโห epic สองจุดแปดยังไม่ออกเลยรีจะแล้ว mythic นี่ไม่ต้องสืบอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย
อืมแค่แรงออกยากเลยอะ
ใช่แล้วยังออกยากเลยอ่ะเชื่อไหมมันต้องมีเกี่ยวกับเรื่องแบบประมาณว่าแบบเพิ่มโชคเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะ
อืม
เกมแนวนี้มันต้องมีแบบนี้ประมาณเนี้ย
น่าจะมีชายนี่ด้วยไหม
เอออาจจะมีว่ะ
ทำตัวเป็นชายนี่
แต่ชื่อเหมือนใช้หน้ามากกว่าเลยเฮ้ยน้องเฮ้ย
หึ
พี่ได้จูเกนว่ะ
เอ้า
จูเกน
อะไรวะ
หัวอะไรวะพี่เฮ้ยระดับอะไรอะ
จูเกน
อ๋อเอ้ยศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์วะ
เอ้ยเดี๋ยวนะบีดมาจากไหนอะแมปอื่นเหรออยู่ในในในโซนอื่นเหรอชื่ออะไรอะ
น่าจะใช่พี่เพราะ
น่าจะใช่แล้วพี่
แซนจอแซดจอว่ะ
แซดจอโอ้โหจอพังแน่นอนเลยว่ะ
แซดจอ แซดจอ
จอน่าจะพังแซดจอเลย
แซดจอกิมจอเยอะกลายเป็นแซดจอ
ไอพี่เฮตรงนี้มี skill ด้วย
อะตัวอะไรอะเรามี skill ด้วยเหรอ
เนี่ย นี่นี่เห็นผมเปล่า
ไหนนะ
นี่นี่
น้องอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นกระโดด
นี่
อ๋อเนี่ยตัว skill เหรออ๋อไม่ต้องซื้อเหรอ learn เหรอหรือยังไง skill สอง fireball plane plane rush learn อ้าว have not much learn
เอ้ยหรือว่าเราต้องฆ่าเพนวะพี่ห้าร้อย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 ตัวเลยเหรอ
อ๋อ defeat นี่ไงมันบอกว่า defeat เออเนี่ย defeat suffer หนึ่งร้อยตัวเพื่อ learn skill defeat จูเกนจูเกนร้อยห้าสิบจูเกน
อ๋ออยู่ข้างบนพี่นู่นไง
อยู่ห้อง อ๋อมีจูเกนอ๋อจูเกน
นู่นน่ะอยู่ข้างบนนู่นเลย
เล่นเอาซะลืมชื่อจริงไปเลยมันชื่ออะไรวะ <laughs> เสียลามกกันชื่ออะไรวะ
จิระยะ
เออจิรยะจูเกน
จูเกน
<laughs> เล่นเอาซะลืม
อันนี้อะไรอ่ะตู้ชายนี่เหรอ
น่าจะเป็นอ๋อ mythical เป็น godly เอาเอา mythical โอ้โหห้าตัวน้องแล้วเมื่อไหร่จะเปิดได้ต้องหลับเปิดหรือไงนี่ต่อยห้าหมื่นเคว่ะคุณผู้ชมคลิปปิดก่อนยังตีไม่ตายเลยเชื่อไหม
อ๋อ <chuckles>
อืม damage เท่าแบบ น้อยมากอ่ะ เนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับลักเลิกอะไรนี่ด้วยอ่ะ แต่มันไม่เห็นไม่เห็นบอกเลยว่า <coughs> มันมันเพิ่มอะไรตรงไหนยังไงอ่ะ
<coughs>
แบบเป็นพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ลืม
อ่ะ
ฮะ
<laughs> เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เออ นั่นแหละ อะไรนะ
อะไรอะพี่
achievement เออ
อ๋อ
อะไรอะ <chuckles> อะไรนะ แล้วมันอะไรอะ <chuckles>
เออ นั่นแหละ achievement ไง achievement
อ๋อ
อ๋อ มันเอาตัวมันรวม มันเอาตัวมาแบบมาย่อยได้เว้ยเนาะ
หืมย่อยแล้วกลายเป็นอะไรพี่
ย่อยกลายเป็น ฮะ กลายเป็น <laughs> กลายเป็นค่าพลังให้ตัวนั้นนั่นไง
ให้เป็น ฮะ
อ๋อเอาไปฟร
เอีอ
ด
จูเกนพลังแปดสิบเอ็ดว่ะ
แปดสิบเอ็ด
อืม
ไม่ใช่เอ็ดใช่ไหมพี่ หรือเป็นเบ็ด
แม่เบ็ด ต้องเบ็ด โอ้โห
What?
แม่ง <coughs> เชื่อแล้วว่าแม่งทำไมตีนานเนาะ แต่ละตัวนี่ damage แบบเยอะมากอะบอกเลย โอ้แล้ว หาว ญาติหาว <laughs> แล้วคือแบบ น้องคิดดูดิแบบ ตีบ้านเนี่ยร้อยตัว ว่างขนาดนั้นเลยเหรอ จะเอา skill อะแล้ว
อืมแล้วผสมยังไงอ่ะ
skill เป็น skill อะไรก็ไม่รู้อะ
<coughs>
น่าจะเป็น skill เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันใช้นี่แน่เลย กระสุนวงจักรอะเออ
อืม
มันคงจากล่องหน
ไม่ ไม่น่า ไม่ลองหนมันเห็นเลยเนี่ย
<chuckles>
ลอตลี่ยูนิตซัมมอน
อืม เอ้ย สิบนาทีแล้ว คลิปเราขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน <laughs> บอสแม่งครึ่งหลอดแล้วยังไม่ตายเลย เสียเวลา นั่นแหละครับ เพื่อนๆก็อยากเล่นก็ลองเข้ามาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ Shopee ด้วย
ใครจะอยากเล่นด้วย
อย่าลืมกดลิงก์ Shopee ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆ ก็นั่นแหละอยากเล่นก็เข้ามาเล่นเอา เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เช่นเดิมเลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมี map อะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวเราก็มาเล่นให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเราก็หา map เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เอามาให้ดูนะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ย ผมบอกข่าวดีเว้ย ใครมาดูถึงตรงนี้คือแบบผมได้ ไอ ดี เก่าคืนเลยเว้ย บอกแค่เนี้ย อืม ไม่รู้เพื่อนๆได้ ไอ ดี เก่ากลับมา เอ้ย ไอ ดี ได้คืนมาหรือยังนะ ใคร ใครยังไม่ได้ก็สู้ๆนะฮะ หรือใครแบบ ยังไม่ได้ก็ทำใจต่อไปนะ บ๊ายบายครับ
อือฮึ